สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ FC นะครับผมสวัสดี วันที่ 30นะครับผมวันศุกร์นะครับ
พระอาทิตย์องค์ขาวองค์แดงเขาก็มี มานำกันครับ
วันนี้เราก็
โบกไม้โบกมือเลยครับเด้อ
มาดูน้องๆช้างนะครับผม
บ้านสนุกน้ำใจ
อากาศร้อนครับหน้าฝนตกนะครับผม
การของเขาได้ครับ เขาบริการกันไปเรื่อย
นู่นครับผมดูครับน้องเสาห้าเล่นนะครับผม
ๆพ่อใส่พ่อสอยก็เรียกรถทุนรถจอด
ก็อาการของน้องนำโชคดีขึ้นนุไปได้นุ
นี่ครับเตาแกลลอนครับ
นี่ก็ปล่อยให้เขาเล่นครับผม ถอยมวย ถอยมา นี่ครับผม ถอยแล้วแม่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  ถอยมวย แม่แม่ ถอยมวยฮีฮี ฮี นี่ครับผม สงสัยอยาก จะไปอาบน้ำครับผมแม่น้ำมูลนะครับ หลายวันแล้วผมยังไม่ได้ไปอาบน้ำนะครับ แม่น้ำมูลก็ เพราะว่า พี่ๆเขายังไม่หายดีครับผม เราให้หายดีก่อนนะครับผมไปพร้อมกันนะครับ อีกอย่างฝนก็ตกด้วยครับผมทางแฉะนะครับ ถ้าไปปลูกพาไปเล่นแม่น้ำมูล ก็ เราต้องไปกลับอีกครับผม ไกลครับผม ก็อาศัยว่า ให้น้องๆพี่ๆเขานะครับหายดีก่อนนะครับผม นี่ครับผม จะอาบแดดก่อนนิดๆครับผม ก็ วันนี้ถ้าฝนตกนะครับผมก็น่าจะ น้ำจะไหลมานะครับผมไหลเข้ามาในโรงครับผม ก็เห็นรถขนดินว่าสั่งเร็วๆนะครับผมดินนะครับเพราะว่าถ้าฝนตก ไปขนดินไม่ได้ครับผม พอควานก็ จะไลฟ์สดนะครับผมเอาดินสัก6 คันรถนะครับผม ว่าเราก็ อยากจะ กันน้ำไว้นะครับผมเวลาฝนตกอย่าให้น้ำไหลเข้ามา ในโรงช้างนะครับผม ถ้าแฉะปุ๊บเขาก็เล่นนะครับเล่นไป เจาะเป็นหลุมอีกก็ หญ้าก็ไม่ได้กินครับผม น้องช้างนะครับ ดูครับนอนอาบแดดครับผมน้องเสาห้า อาการของน้ำโชคก็ดีขึ้นครับผมดีตามลำดับครับ ก็ ขอขอบคุณครับผมที่ แม่แม่ FC ครับผม ให้กำลังใจคอมเมนต์มาให้นะครับผมแนะนำหลายอย่างครับผม ก็ ควานอุ้ยก็ขอขอบคุณจริงครับผม ที่เมตตาน้องๆช้างทุกท่านนะครับผม ก็ ควานอุ้ยก็ ที่แบบแม่แม่ FC แนะนำมาให้ ว่ารักษาแบบไหนแบบไหนต้องดูอาการนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้โรค เข้ามากับช้างเยอะ อย่างพ่อควานก็ เลี้ยงคนเดียวนะครับผมเราไม่มี คนช่วยนะครับ นี่ครับผม ว่าจะเอารถไถนะครับผมมาไถ มาเทตรงนี้ตรงข้างหน้าครับเพราะว่า เวลาฝนตกมาปุ๊บน้ำจะขังนะครับ เราก็ อยากจะ ให้ตรงนี้มันสูงนะครับผม ให้น้ำมันไหลออกข้างๆนะครับ ก็ วันนี้ว่า จะนะครับผมจะ ไปซื้อปูนขาวมาใส่อีกครับผม เพราะว่า เวลาฝนตกมา ตรงที่ช้างนอนนะครับผมก็เขาเยี่ยวเยอะ ก็ทำให้มีแบบแฉะนะครับผม กลัวมีสารแบบมีแบบ เคมีนะครับผมแบบมีกลัวมีแบบอะไรครับผม เชื้อโรคนะครับผมติดเด็ก เป็นนะครับผม บางครั้งพื้นน้ำตรงที่เขานอนแฉะมากก็ จะเป็นแบบ เชื้อโรคนะครับก็กลัวมาครับผมเท้าเปื่อยอย่างนี้ผม ถอยมามา เบียนมาขี่ มา เบียนมา มามวย มา ไม่วดใหม่มา ดูครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมีอาการแบบ งอนๆครับผม ดูครับ เอกลักษณ์ของเขาตัวใหญ่ครับน้องเสาห้า ก็ตั้งแต่ที่ควานอุ้ยเคยบอกนะผม เมื่อก่อนเขาจะเป็นแบบน้องไพวันนะครับผม เป็นแบบ ปากเปื่อยเท้าเปื่อยหางเปื่อยนะครับผมปลาย งวงเขาก็เปื่อยแบบปลายงวงเขานะครับ เปื่อยแบบ เขาจะกินแบบเนื้อเหมือนคนเท้าเปื่อยนะครับปากเปื่อยอย่างนี้ครับผม ช่วงนั้นก็ เป็นเอามากนะครับน้องเสาห้า จะนอนทั้งวันครับ เมื่อก่อนตรงที่โรงช้างนี้ยังไม่มีโรงช้างนะครับผม เขาก็นอนจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ เขาก็นอนทั้งวันครับผม ก็ เพราะว่า เขาก็ เป็นบ้างครับขี้ไหลตลอดครับผม ช่วงนั้นกะว่าไม่รอดนะผม จนถึงทุกวันนี้หางเขาก็ แบบช่วงนั้นหางเขาก็กินไปนะครับผมกินไปนิดเดียวครับตรงปลายหางเขานะครับ เพราะว่าโรคอะไรควานอุ้ยก็ไม่รู้นะครับผมกิน ปาก ตรงลิ้นนะครับกินลิ้น แต่ก็หายดีแล้วครับผม แต่นั้นมาก็ ไม่ค่อยเป็นนะครับผมแข็งแรงนะครับ ก็รักษาทั้ง โรงพยาบาลนะครับผมทั้งแบบสมุนไพรนะครับ จนทุกวันนี้เขาก็ ไม่ค่อย ไม่สบายนะครับผมก็จะแข็งแรงครับ แข็งแรงกว่าพี่บุญปุ้ยนะครับ เพราะว่า ควานอุ้ยก็ต้องใส่ใจเขานะครับว่า ช่วงนี้ ลูกเข้ามาเยอะครับผม ก็ไม่ค่อยออกไปไหนครับผมถึงออกไปก็ไปกับพี่ๆนะครับ ไปผูกด้วยกันนะครับผม ผูกใกล้ๆกันนะครับผม ไม่กล้าไป เล่นกับเชือกอื่นๆนะครับ กลัวแบบ เราก็มองไม่เห็นนะเหมือนโควิดเหมือนกันครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาไหนบ้างครับ ทางแต่เชือก เพราะว่า ควานอุ้ยก็ไม่ได้ไป เดินตามนะครับอีกอย่างก็ไม่ค่อยไป ไม่มีเวลาไปพูดคุยนะครับผม จริงๆวันหนึ่งถ้าไม่มาดูน้องช้างก็ ไปตัดหญ้านะครับ ก็ถึงควานอุ้ยไม่ค่อยมีคลิปช้างเชือกอื่นนะครับ เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปถ่าย ไปพูดคุยนะครับ เพราะว่าขนาด สี่เชือก เรายังไม่มีเวลา เราต้อง แบ่งเวลาให้ถูกนะครับ ดูครับผม นอนอีกแล้วนอนเล่นนะครับ ดูงาผมงาออก ยาวเร็วครับ ปีนี้เสาห้างาออกเร็วมากเลยครับ อู้ งานี้ออกสุดยอดครับผม แป๊บเดียวปลายงาจะแหลมแล้วครับผม เล่นแบบ ไม่รู้เล่นแบบไหนครับปลายงาแหลมอีกแล้ว นอนอัปเดตก่อนครับผม ก็ยังไม่ได้ให้เสาห้ายังไม่ได้จับโชคให้แม่ๆนะครับผม ก็รอตอนเย็นครับผม กลางวันร้อนนะครับผมก็รอตอนเย็นนะครับผมจะให้โชคนะครับ เชิญชวนแม่ๆนะครับผมก็ มาดูนะครับผม ช่องพลายเสาห้าผมไอ้หนุ่มน้อยประจำบ้านนะครับผม ว่าไม่ได้ออกไปไหนครับผม อยู่แต่ในบ้านนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ ขอโทษขออภัยแม่ๆทุกท่านครับผม อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม และติดตามนะครับผมก็ ให้กับ ช่องพลายเสา 5ผม ก็อาจจะเป็นช่องเล็กๆครับผมก็ เราก็เป็น หนึ่งในช้างตกงานนะผม แต่ควานอุ้ยเลี้ยงทั้ง4เชือกนะครับ ก็ อาจจะมี บางครั้งไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะผมก็อยากจะได้โฆษณา เร็วๆครับผมก็ เราก็ หวังให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรผม เป็น แบบ รายได้เข้าอีกทางนะผม ให้กับน้องๆช้างก็เป็น รายได้ที่ต้อง ซื้อหญ้าผม ว่าฝนก็เริ่มตกนะครับ พ่อควานก็ จะ เรียกอะไรครับผมจะ ซื้อปุ๋ยนะครับมาใส่ หญ้านะครับเราก็ อย่างเราก็ อยากจะให้น้องช้างได้ แบบมีหญ้ากินนะผมโตเร็วครับผม อีกอย่างเราก็ไม่มี งบประมาณในส่วนซื้อหญ้านะครับก็ส่วนหนึ่งก็ หลายคะแนนอยู่ครับผม เราก็ อยากจะซื้อปุ๋ยมาใส่ ที่ของเราเองครับผม ในสวนของเราเองนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อสวนของเราเอง อีกอย่างเราก็ตัดได้หลายครั้งนะครับ ถ้าเราไปซื้อของ เจ้าอื่นเราก็ตัดครั้งเดียวก็เป็นประมาณนี้ครับผม ก็อยากมาไลฟ์สดทั้งดินนะครับผมทั้ง ปุ๋ยนะครับผมใส่หญ้านะครับก็ ฝากแม่ๆผม ให้คะแนนนะครับผมก็ ใน ผลไม้นะครับผมออนไลน์นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่ดีก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับผม อ๋ออย่าลืมพี่บุญปุ้ยนี่ครับผม พี่บุญปุ้ยนะครับ พี่บุญปุ้ย หนุ่มสาวน้อย นะครับ